I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลสนไหมเดวิดอาลาบาขอค่าเหนื่อย สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ทีมไหนใจถึงก็พร้อมย้ายซบ ดาวิดอาลาบานะครับกองหลังตัวเก่งของไบเยิร์นมิวนิกที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ก็ได้ออกมาเปรยแบบเรียกกระแสนะครับว่าตัวของเขานั้นพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมไหนก็ได้ในยุโรปที่สามารถมอบค่าเหนื่อยระดับ ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี ให้กับตัวเขาได้นะครับสำหรับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ของเขาในกาลหน้าโดยคาดการณ์กันว่าคำพูดที่เขาสื่อออกมานั้นน่าจะหมายถึงสโมสรเชลซีทีมเศรษฐีเงินถุงเงินถังที่กำลังมีข่าวลือว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของดาวิดอาลาบาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับลิเวอร์พูลก็คือหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจอยากจะได้ลายเซ็นของดาวิดอาลาบามาร่วมทีมแบบจริงๆจังๆโดยเฉพาะเจอร์เก้นคล็อปที่ได้ออกปากให้กับสโมสรว่าอยากได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมมากๆเพราะตนรู้ดีถึงความสามารถของนักเตะรายนี้สมัยที่ยังคุมสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเมื่อ ห้า ปีก่อนแต่ดูเหมือนว่าในเวลานี้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมนั้นดูเหมือนจะเป็นเรื่องยากเสียแล้วเพราะก่อนหน้านี้ทางเจอร์เก้นคล็อปเคยให้เตียโก้กันโตราเป็นผู้ช่วยเจรจามาแล้วครั้งหนึ่งในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าการเจรจาของเตียโก้ไม่เป็นผลสำเร็จ โดยเชื่อว่านักเตะนะครับน่าจะไม่มีความท้าทายอะไรให้เขาได้ตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะเขาคว้าแชมป์ร่วมทีมกับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อเกือบทุกปีดังนั้นสัญญาฉบับสุดท้ายอาชีพในการค้าแข่งของเขาในระดับสูงนั้นนะฮะนั่นก็คือเรื่องปกติที่นักเตะอายุเข้าใกล้เลขสามสิบย่อมจะต้องการเลือกทางที่ตัวเองได้รับรายได้มากที่สุดก่อนที่จะแขวนสตั๊ดเลิกเล่นไปนั่นเอง โดยล่าสุดทางด้านดาวิดอาลาบาก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลสำคัญนี้ผ่านทางเอเย่นต์ของเขาว่าตัวของเขานั้นต้องการค่าเหนื่อย ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปีหรือคิดเฉลี่ยก็คือ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับการย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัว สู่ต้นสังกัดใหม่หลังจบฤดูกาลนี้โดยทางเอเย่นต์ของเขากล่าวเสริมว่าในช่วงเวลาปกตินั้นค่าตัวของอาลาบาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์จากการประเมิน ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งนี้นี่เองที่สโมสรที่ต้องการตัวเขานั้นไม่จำเป็นจะต้องจ่ายเงินค่าตัวในส่วนนี้แต่อย่างใดเพราะเขาย้ายมาแบบฟรีๆซึ่งทำให้สโมสรลดต้นทุนไปได้เป็นอย่างมาก และค่าเหนื่อยปัจจุบันนะครับที่กองหลังในวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้รับอยู่กับทางไบเยิร์นมิวนิกนั้นก็คือ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แล้วทำให้มองว่าการเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกเท่าตัวที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นมันถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่เหมาะสมหากนับรวมกับค่าตัวที่สโมสรไม่ต้องจ่ายให้กับไบเยิร์นมิวนิก โดยนอกจากลิเวอร์พูลแล้วนะครับที่เคยตกเป็นข่าวกับดาวิดอาลาบามาก่อนหน้านี้ก็ยังมีเรอัลมาดริดรวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีต่างให้ความสนใจกองหลังระดับโลกรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งก็ต้องมารอดูต่อไปนะครับว่าหลังจบฤดูกาลนี้ทางอาลาบาจะเลือกซบทีมไหนแต่ที่แน่ๆค่าเหนื่อยนั้นย่อมไม่ใช่ถูกๆอย่างแน่นอนเพราะตัวนักเตะย้ายทีมแบบไม่มีค่าตัวนะฮะ
Do this without you, I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this
การีเนวิลออกโรงแนะนำว่าถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลจะต้องทำการรีเซ็ตทีมของพวกเขาในฤดูกาลหน้า หลังผลงานฤดูกาลนี้ย่ำแย่ต่อเนื่อง การีเนวิลนะครับนักวิจารณ์จากทางช่อง Sky Sports ออกโรงพูดถึงสถานการณ์อันย่ำแย่ของลิเวอร์พูลในเวลานี้ว่า ความตกต่ำที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญในเวลานี้ นั้นมันอาจถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องทำการกลับมาคิดทบทวนตัวเอง ว่าจะเอาอย่างไรดีต่อไปในฤดูกาลหน้า นั่นเพราะความสำเร็จในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาของพวกเขานั้นทำให้พวกเขามองข้ามการเปลี่ยนแปลงทีมให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ตรงกันข้ามกับทีมอื่นๆในลีกที่พวกเขาพยายามทุ่มเงินอย่างบ้าคลั่ง เพื่อเป้าหมายในการสร้างทีมให้แข็งแกร่งขึ้นมาทัดเทียมกับลิเวอร์พูล โดยนอกจากลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้คาถิ่นแอนฟิลด์ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนั้นทำให้ทางแกรี่เนวิลมองว่าลิเวอร์พูลกำลังพบกับช่วงเวลาที่ตกต่ำและมันเป็นการตกต่ำที่รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น โดยเฉพาะนักเตะใหม่นะครับอย่างเตโก้คันโตราที่ใครหลายๆคนมองว่าเตโก้จะเข้ามาช่วยยกระดับทีมแข็งแกร่งขึ้นไปอีกระดับ แต่กลับทำผลงานนี้อย่างน่าผิดหวัง โดยทางแกรี่เนวิลนะฮะกล่าวในรายการพอดแคสต์ส่วนตัวของเขาว่า ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เลวร้าย และมันเป็นฟอร์มการเล่นที่ตรงกันข้ามกับที่พวกเขาเคยทำได้ในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เราได้เห็นผลงานของเขาถอยต่ำลงเรื่อยๆ นับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็ตอกย้ำให้เห็นอย่างชัดเจนในเกมวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าทีมของพวกเขานั้นไม่สามารถต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แม้แต่น้อย และแม้ว่าหลายฝ่ายอาจจะมองว่าสิ่งต่างๆนั้นเกิดจากฟอร์มการเล่น และการขาดความมั่นใจของนักเตะ แต่เรื่องเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นถ้าพวกเขามีทีมที่พร้อมสำหรับรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยสิ่งที่ผมเห็นได้อย่างชัดเจนในเกมพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือลิเวอร์พูลมีรูปแบบการเล่นที่เซฟตัวเอง เพราะว่าตัวเองจะได้รับบาดเจ็บมากจนเกินไป ไม่เหมือนกับฟอร์มการเล่นอันดุดันและน่ากลัวเหมือนช่วงหลายปีที่ผ่านมา แน่นอนว่าผมเชื่อว่าตัวนักเตะนั้นน่าจะได้รับการกำชับมาจากทางเจอร์เก้นคล็อป ว่าห้ามเล่นเกมในจังหวะที่เสี่ยงต่อทำให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด เพราะตัวนักเตะในทีมนั้นไม่เพียงพอแล้วดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเจนว่านักเตะทุกคนในเกมนี้มีจังหวะเคลื่อนที่ที่ช้าลง และเน้นการเล่น play safe มากขึ้น เพื่อไม่ให้ตัวเองได้รับบาดเจ็บ ดังนั้นจังหวะของเกมจึงช้าลงไปอย่างชัดเจน เพราะพวกเขาเน้นความชัวร์มากขึ้น และการต่อบอลในเกมนี้เท่าที่เห็นพวกเขาก็เน้นแม่นยำและไม่เสียบอลต่อการต่อบอลของพวกเขา มันไม่ได้อันตรายอะไรและเป็นการต่อบอลไปที่กลางสนามเท่านั้น เพราะนักเตะลิเวอร์พูลกลัวที่จะได้รับบาดเจ็บนั่นเอง และจากเหตุการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องกลับมารีเซ็ตทีมของตัวเองเสียใหม่เหมือนกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลที่แล้วที่พวกเขาโดนลิเวอร์พูลทำคะแนนทิ้งขาดและหลังจบฤดูกาลพวกเขาก็เสริมผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมแบบบ้าระห่ำเกือบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ซึ่งนั่นทำให้ทีมของกุนซือโจเซฟเป๊ป กัวล่ากลับมาแข็งแกร่งด้วยครั้งในฤดูกาลนี้ดังนั้นหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็ควรที่จะเสริมผู้เล่นใหม่ที่มีความสามารถระดับโลกเข้ามาสู่ทีมเหมือนกับที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เคยทำเพราะดูเหมือนว่านักเตะที่เล่นด้วยกันมานานของลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถทำให้ทีมพัฒนาไปมากกว่านี้กว่าที่เป็นอยู่ได้ณตอนนี้แล้วและถ้าหากลิเวอร์พูลยังคิดว่าจะรอนักเตะบาดเจ็บกลับขึ้นมาและไม่เสริมทัพพวกเขาก็อาจจะตามไม่ทันทีมอื่นๆที่ไล่หลังมาเพราะพวกเขาเหล่านั้นก็พร้อมที่จะเสริมทัพเพื่อแซงหน้าลิเวอร์พูลกันอยู่ทุกทีม การี เนวิลกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลหูผึ่งเปแอสเชพร้อมขายเอ็มบัปเป้ เจ้าของทีมเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับยืนยันพร้อมขายคิเลียนเอ็มบัปเป้ออกจากทีมในช่วงหน้าร้อนนี้เลยถ้าหากนักเตะยังดื้อไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีม ล่าสุดมีรายงานจากสื่อชื่อดังในสเปนอย่างมาก้าในเวลานี้นะครับออกมากล่าวว่าคิเลียนเอ็มบัปเป้กำลังมีโอกาสถูกขายออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้เลยนั่นเพราะเวลานี้นักเตะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรซิตี้ฉะนั้นทำให้ตอนนี้สโมสรเปแอสเชอาจจะกำลังถูกบังคับให้ขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมไปเพราะไม่อย่างนั้นอาจจะต้องเสี่ยงต่อการเสียเอ็มบัปเป้ไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลหน้า ซึ่งนั่นนะครับทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับว่าอาจจะมีโอกาสคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมตามที่เจอร์เก้นคล็อปเคยฝันเอาไว้ โดยรายงานล่าสุดนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่ความสนใจอย่างจริงจังเป็นอย่างมากในการดึงตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้ตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงอาจจะต้องเผชิญกับโอกาสที่จะถูกบังคับให้ขายแข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ออกจากทีมเพราะนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมสักที และตามข่าวที่ออกมานั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ค่าตัวของเอ็มบัปเป้นั้นจะถูกกว่าปกติถึง สามสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องและสโมสรเปแอสเชกำลังประสบปัญหาการขาดทุนอยู่ในเวลานี้ โดยมีรายงานในเวลานี้ว่าสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงกำลังประสบปัญหาการขาดทุนสะสมสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เหมือนกับทีมฟุตบอลอื่นๆเนื่องจากณตอนนี้ค่าเหนื่อยของนักเตะภายในทีมนั้นถือว่าสูงมาก สูงเป็นอันดับต้นๆของสโมสรฟุตบอลในโลก ตามการรายงานล่าสุดจากมาก้าระบุว่ากลุ่มทุนกาตาร์สปอร์ตอินเวสต์เน็ตเจ้าของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเป็นองค์กรของรัฐบาลกาตาร์ และดูเหมือนว่าณตอนนี้พวกเขากำลังจะแก้ไขปัญหาการขาดทุนของสโมสรด้วยการพิจารณาขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมทันทีในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ ถ้าหากนักเตะนะครับไม่ยอมตกลงรับเงื่อนไขใหม่กับทางสโมสร และการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้าและการขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมนั้นก็เพื่อลดภาระการขาดทุนของสโมสรไปด้วย โดยเชื่อว่าค่าตัวของเอ็มบัปเป้ในช่วงที่เจอพิษโควิด สิบเก้า นั้นจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้น และจากที่ก่อนหน้านี้มีการประเมินค่าตัวของเอ็มบัปเป้นั้นต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว และการที่เจ้าของทีมเปแอสเชออกมากล่าวให้ข่าวเตรียมที่จะขายเอ็มบัปเป้ออกจากทีมนั้น ทำให้เชื่อว่าเจ้าของสโมสรก็ไม่มีความคิดที่จะง้อนักเตะเช่นเดียวกัน และจะไม่ยอมให้ใครไม่มีอำนาจต่อรองเหนือสโมสรของพวกเขา ซึ่งนั่นทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าตัวคิเลียนเอ็มบัปเป้เข้าสู่ทีมนั้นสูงขึ้นตามไปด้วย และแม้ว่าก่อนหน้านี้เอ็มบัปเป้จะเคยออกมาพูดว่าเขายังมีความสุขดีกับสโมสร และกำลังพิจารณาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับสโมสร แต่ทางสื่อก็เชื่อว่านั่นคือการพูดดับกระแสของเจ้าตัวเท่านั้นเอง และเชื่อว่าเอ็มบัปเป้น่าจะย้ายออกจากเปแอสเชหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โดยมองว่าทีมที่เอ็มบัปเป้เลือกจะย้ายซบนั้นน่าจะมีอยู่สองทีมเท่านั้น ไม่ใช่เรอัลมาดริดก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลหนึ่งในสองทีมนี้อย่างแน่นอนครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะครับฟังกันยาวๆ